สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถ turn ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอดีลูกค้าขึ้นมาจากกระบี่ นะครับ มาซื้อเป็นตัว โตโยต้า Fortuner ไปนะครับนำรถกระบะคันนี้มา turn นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัว S นะครับ เป็นตัว standard เริ่มต้นนะครับสำหรับตัว Space Cab นะครับ ตัว S คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กระบะ cab นะครับ เปิดได้นะ เอ้ย ไม่ใช่เปิดได้สิ กระบะ cab ปีสิบสามนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา สามหกห้า นะครับ ซื้อเงินสดจบราคานี้ได้เลยนะครับ คันนี้ไม่มีแวตนะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยนะ ยังไม่ได้เก็บงาน นะครับ แต่สภาพโดยรวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ กับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับ แม็กก็มีการ minor change ใหม่นะครับ ยางก็เป็นยาง Bridgestone คันนี้นะครับ ด่วนๆเลยนะครับ ใครสนใจ นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถเดิมๆสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ แสนแปด นะครับ รถปี สิบสาม ไมล์แสนแปดก็ถือว่าปกตินะ ไม่เยอะ วิ่งปีละหมื่นกว่า สองหมื่น นะ รถก็มีตรงนี้นิดนึง นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ กับราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ราคาดีนะครับ คันนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ รถบ้านแท้นะครับ โหสวยงามนะครับ ชุดกันชนแน่สนิทนะครับสำหรับคันนี้ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว S นะครับ เป็นตัว standard กับตัว cab ของปี สิบสาม นะครับ มีการงานเก็บกันชนนะครับ สองจุด นะ หน้ากับหลังแค่นั้นเอง นะครับ สามารถจองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ กับรถ ที่สามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เลยนะครับ เป็นตัว cab สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไฟหน้าเป็นหลอดไฮโดรเจน นะครับ รถสวยๆเลยนะ เก็บงาน สามสี่ วันก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยนะครับ ยางก็ได้เป็นของ Bridgestone นะครับ เป็นยาง Bridgestone เลยนะ ดอกท่วมๆเลยนะคันนี้ นะครับ แม็กสวยนะ เป็นแม็ก Isuzu แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น Isuzu ปีไหน ยางก็เป็น Bridgestone นะครับ Dura-Ace นั่นเองนะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย นะครับ ยางใหม่นะ ดอกท่วมเลยนะครับ ลูกค้าวิ่งขึ้นมาจากกระบี่นะครับ เนี่ยชุดช่วงล่างเดิมๆนะ รถคันนี้เราแค่ล้างอย่างเดียวนะ เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ นะครับ อันนี้จะเป็นคราบเดิมหมดเลยนะครับ รถเดิมๆแห้งๆเลยไม่มีสนิม นะครับ รถใช้น้อยนะครับ ไมล์แสนแปดเท่านั้นเองนะครับ เป็นตัว Space Cab เป็นตัวเริ่มต้นนะ กระจกมองข้างปรับมือนะครับ วิทยุเป็นอนาล็อกธรรมดานะครับ แคปเปิดได้นะครับ สีเดิมทั้งคัน นะครับ มี roll bar ด้านหลังมาให้เป็นสแตนเลสนะ เป็นงานสแตนเลสนะครับ เอาไว้ต่อยอดธุรกิจขนของขายของได้สบายเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ยางปียี่สิบเอ็ดเช่นกันของ Bridgestone นะ ใช้ได้อีกยาวนะ สามสี่ ปีเลยนะครับสำหรับชุดนี้ยางชุดนี้นะครับ คัสทรงคัสซีเลยเนี่ยเดิมๆนะครับ รถบ้านนะครับตรงตรงนี้ยังใหม่เลย นะครับ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ อันนี้ก็เป็นรถเขาใช้ งานอยู่บ้านเนาะก็ตาม จังหวัดกระบี่เนาะเขาก็คงขนไม้ขนอะไรอย่างนี้นะครับ รถมันก็จะมีร่องรอยบ้างนะในแม็กไลเนอร์นะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆนะครับ เป็นหลอดไส้หมดเลยนะ โลโก้ Isuzu อยู่ครบนะครับ Isuzu อันดามันนะครับ ในป้ายแดงมือเดียวนะครับ อันดามัน นะครับ เป็นศูนย์ที่อยู่จังหวัดกระบี่นั่นเอง นะครับฝาท้ายก็จะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้เราเก็บงานให้หมดเลย นะครับ แต่รถไม่มีโดนนะครับ รอยพับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ เดิมหมดนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ รถสวยมากนะกับ Isuzu D-Max ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ด้วย นะครับกำลังเครื่องก็เหลือๆเลยนะ เนี่ยท้ายเดิม นะครับ จุดเม็ดอาร์คเดิมหมดน็อตไม่มีขยับ นะครับ รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ รถก็มีการใช้งานนะครับ ตามอายุการใช้งานเนาะเขาน่าจะขนไม้ขนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้รถคือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างแบบสปานะ ล้างแค่ข้างนอกเหมือนเอาน้ำ เช็ดเช็ดเฉยๆนะ แม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมนะครับของ D-Max นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างใน นะครับ คันนี้เป็นกุญแจแบบธรรมดานะ เป็นกุญแจดอกไขธรรมดา นะครับ มือเปิดเป็นสีดำ นะครับ กระจกก็เดิม นะประตูเดิมนะ แผงประตูเป็นสีดำเดิมๆนะครับคันนี้ ไมล์แสนแปดราคาหกสามเก้านะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนหกพันนะหกพันเจ็ดพันผ่อนได้สบายๆเลย กับ D-Max คันนี้นะครับ เดี๋ยวรถเก็บงานทำสปาเสร็จนะ จะวิ่งยิ่งกว่านี้อีกนะครับ พวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้าน นะครับเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเนี่ยผมเอากุญแจมาด้วยเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์ก็เดิมๆนะครับไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใช้ได้ทุกจุดเลยนะครับ เสียงเครื่องไม่มีก๊อกไม่มีแก๊กนะเนี่ย ติดชึ่งเลยสตาร์ทที่เดียวติด นะครับ วิทยุเป็นอนาล็อกนะเป็นตัว standard เริ่มต้นเนาะ นะครับ ก็ใช้งานตามปกติเป็นรถกระบะใช้งานนะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับแอร์เป็น manual นะครับ ก็ปรับอุณหภูมิความเร็วพัดลมต้องบอกว่าแอร์เย็นฉ่ำมาก นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ เป็นสีดำนะ เกียร์ manual ห้า speed มีถุงเกียร์มาให้เรียบร้อย นะครับ รถอันนี้ยังไม่ได้ผ่านการทำสปาแต่อย่างใดนะครับ แค่ล้างๆเช็ดๆเฉยๆนะ เอามาถ่ายรูปรถเข้าใหม่ นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่เลยเบาะก็เดี๋ยวมีเก็บงานเบาะ นะครับให้นิดนึงเพราะว่าเบาะมันมีฝั่งคนขับนะที่มีขาดตรงนี้ นะครับ เก็บงานให้ นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ในแคปก็ค่อนข้างกว้างเลยสำหรับตัวนี้ต้องบอกว่ารถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามแสนหกหมื่นห้าพันบาท ใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับเนสเพชรยนต์นะครับ ในหัวน็อตเดิมๆนะครับ ในแคป รถไม่มีโดนนะครับ ไม่มีแปะ นะรถสวยๆนี่สตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะเครื่อง สองพันห้า นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมฝากระโปรง นะครับห้องเครื่องของคันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้ผมไม่ได้สำรวจรถก่อนนะครับพอดีช่างเขาขับมาจอดตรงนี้เพื่อจะเอารถไป เตรียมส่งงานเนาะเก็บรายละเอียดรอยนิดๆหน่อยๆถ้าใครสามารถจองตอนนี้ก็จองได้เลยนะครับรถเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหรถอย่างสวย ฝาเดิมไม่มีแกะนะครับดูได้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนเดิม นะฝาเดิมไม่มีแกะนะครับรถสวยมาก นะครับนะจุดเม็ดอาร์คกลมบล็อกเลยนะสติกเกอร์เดิม นะครับ เป็น Isuzu Dmax ตัว สองพันห้า ตัว S นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของปี สิบสาม นั่นเองนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับสำหรับรถคันนี้ นะครับเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เลยนะครับปั๊มลมนะครับมีไฮตัวนี้ไม่มี เอ บี เอส เนาะ นะเป็นปั๊มลมธรรมดานะครับแล้วดูหัวน็อตฝาโปร่งนะ ไม่มีขยับ นะครับผมบอกเลยว่า rare item นะ รถบ้านงานแท้มือเดียว นะครับแก้มเดิมนะครับดูได้เลยนะรถไม่มีตัดแต่งนะครับไม่มีตัดแต่งตัวถังนะครับถึงเป็นรถเทิร์นเข้ามาก็จริงนะแต่เราต้องเช็คโครงสร้างหมดเลยนะอันนี้เราตรวจประวัติกับศูนย์แล้ว นะครับ นะสวยๆเลยคานหน้าก็เดิมๆนะครับเนี่ยหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับกองดีเซลอะไรต่างๆอยู่ครบนะเครื่อง สองพันห้า ตัวนี้เทอร์โบอยู่ด้านซ้ายนะครับเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ เหมือนกันนะแต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ Blue Power นะยังเป็นเครื่อง สองพันห้า ตัวเดิมอยู่ นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดชอบใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ นะครับเพราะว่าอัตราเร่งดีนะครับแผ่นเพจเดิมนะครับสติกเกอร์ไม่มีแกะเลยนะ ก็ต้องบอกว่าภายในห้องเครื่องแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์อาจจะมีรอยร่องรอยตามการใช้งานบ้างจากด้านนอกนั่นเอง นะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าอยู่ไกลถึงกระบี่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็คงวิ่งเข้าสวนด้วยแหละ ถ้าจากประสบการณ์นะครับ ก็อาจจะมีวิ่งเข้าสวนทำอะไรบ้างเนาะเนี่ยแต่หัวน็อตเดิมนะโครงสร้างรถเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมรถปีสามเนาะเนี่ย สวยๆเลยนะครับยังไงก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Isuzu Dmax นะครับ สองจุดห้า เอส นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นตัวขับเปิดได้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล นะครับกับราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับซื้อสดจบราคานี้ได้เลยนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับขอบคุณครับ